สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับผมเข้ารายการGP Channel นะครับมื้อนี้เฮาอยู่กับคุณแม่ท่องจันทร์เนาะ
จ้า
นะครับผมมื้อนี้เขามาให้มาสีดหยังครับมื้อนี้ครับ
มาฉีดมัน
มันสำปะหลัง
สำปะหลังนี่แหละจ้ะ
ครับมันสำปะหลังตอนนี้เป็นมันเดือน11เนาะ
จ้า
มันเดือน11นะครับมื้อนี้เฮาใส่อิหยังครับในการระเบิดหัวมันสำปะหลังครับ อะมิโนเกษตรอะมิโน99 ครับใส่เกษตรอะมิโน99
จ้า อะมิโน
99นะครับผม
99 จ้า
ตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของการระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะใส่ระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับผม
จ้า
นะครับในช่วงนี้ก็คือต้องเป็นตัวนี้แล้วล่ะนะครับผมฮิตฮอตที่สุดแล้วในยุคนี้เนาะ
จ้า
นะครับเกษตรอะมิโน99นะครับเพราะว่าเป็นสูตรเข้มข้นนะครับเฮ็ดให้ มันสำปะหลังเข้านี่ได้ผลผลิตดีนะครับได้ผลผลิตดีนะครับ
จ้า
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับผมกับเกษตรอะมิโน
จ้า จ้า
99นะครับตอนนี้เฮาอยู่ให้มันสำปะหลังจักไร่ครับตอนนี้ครับ
ประมาณ4-5 ไร่นี่แหละจ้ะ
ประมาณ 4-5 ไร่เนาะ
จ้า
นะครับ 4-5 ไร่ประเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเขาไปเบิ่งให้มันสำปะหลังนะครับตัวนี้เป็นพันธุ์มันสำปะหลังเอียงครับ
พันธุ์ก้านแดงจ้ะ
พันธุ์ก้านแดง นะครับ พันธุ์ก้านแดงนี่เป็นลักษณะแบบใดครับพันธุ์ก้านแดง
พันธุ์ก้านแดงเป็นหัวดกหัวยาวจ้ะ
หัวดกหัวยาวเนาะ
หัว จ้ะ
ครับหัวใหญ่
หัวดกหัวยาวหัวใหญ่อยู่
ครับ
ทนทานต่อโรค
ครับ ทนทานต่อโรคนะครับผม
จ้ะ
อันนี้ใส่เกษตรอะมิโน99มานี่จักปีแล้วครับนี่ครับ
ใส่มาเพิ่งใส่มาประมาณปีหนึ่งนี่แหละจ้ะ
ปีหนึ่งเนาะผลผลิตนี่ก็ตอบโจทย์อยู่เนาะ
จ้ะ ก็ได้ดีอยู่
ครับ
ไร่ละ 4-5 ตันนี่แหละจ้ะ
ครับ ผลผลิตดีนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ที่ อยากจะได้ไปใส่นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดได้นะครับผม097-025-0279นะครับ097-025นะครับ0279นะครับ
จ้ะ จ้ะ
กับเกษตรอะมิโน99นะครับพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับเหมาะสำหรับไฮมันสำปะหลังนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าเขาหรือว่าจะเป็นปาล์มเป็นอ้อยเนาะนะครับ
จ้ะ
สามารถใส่ได้เบิดเลยนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะเอาไปใส่นะครับเกษตรอะมิโน99นะครับ1ขวดนะครับประมาณ 1,000 ml นะครับ1ฝาผสมน้ำ20 ลิตรนะครับ1ขวดใส่ได้อยู่ประมาณ50ฝา นะครับ50ฝานะครับผม1ฝาผสมน้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้ได้ 15-20 ไร่นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะเอาไปใส่นะครับสามารถผสมกับสารเคมีต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น พวกโฟที่นะครับพวก ต่างๆนะครับ สามารถผสมได้นะครับ ในขวดนี้เนาะนะครับ พี่น้องผู้ที่สนจิตสนใจ อยากจะเอาไปใส่หรือว่าอยากจะเอาไปทดลองเบิ่งนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับ รายละเอียดได้นะครับ กับเกษตร AMINO 99 นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะนะครับผม เอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า